โอ้พี่น้อง โอ้วันนี้อ่า ชมบรรยากาศทางอ่า เขาสร้างกรุงครับเข้าบ้านสร้างกรุงพี่น้องมื้อนี้บ่รอกันเด้อ อ่า มาแต่ไอ้ สามแยกอ่า นาพะเดียงอพี่น้องมื้อนี้กำลังสิเข้าบ้านสร้างกรุงกับมื้อนี้โอ้ ทางกับทางเพิ่นลาดยางอันกำลังประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยพี่น้องเก่าไว้เนาะ โอ้คักคักคักพี่น้อง อ่า มา อัปเดตข้าวโพดพี่น้องมื้อนี้โอ้ยงามงามพี่น้อง มื้อนี้บ่รออันผ้าเบิ่งอ่า เขาสวนเพิ่นก็จะเข้าได้เบิ่งอัน ส้มข้าวโพดข้าวโพดกับพี่น้อง โอ้ยโอ้ย อ่า อ่าใช่แล้วเจ้าของร้านเจ้าของอันสวนเนาะเนาะเนาะ อยู่บ่เนาะเจ้าของสวนเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่รออัน ลุยเจ้าของสวนอันข้าวโพดของน้องชายเพิ่นก่อนครับ อ่าของลูกพี่ใหญ่เพิ่นหัวหน้า พ่อใหญ่ไกรศิลป์อ่า คือมีแต่ข้าวโพดเนาะเจ้าของไปซ้ายเจ้าของข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดแล้วเป็นข้าวธรรมดาเข้าเกินไปจะเป็นโพดยังวะ โอ้พี่น้องว่า เออ มื้อนี้ คักคักพี่น้องคัก โอ้ตัดน้ำเก็บแล้วติเก็บน้ำแหน่แต่เนาะ พี่น้องโอ้ เก็บน้ำเลยบ่นี่ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งเบิ่ง ว้าจิโธ่ เบิ่งพี่น้องพบกัน อ่ะ กราบสวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อใหญ่แม่ของ เบิ่งข้าวโพดพี่น้อง มื้อนี้ น้องเขาก็กลับบ้านก่อนล่ะ เพราะว่าบ่รอมาช้าครับเพราะว่าเพิ่นก็สิไปธุระต่อก็เด้อ เพิ่นว่าถ่ายเลยเด้ออ้ายเพิ่นว่าถ่ายคลิปอันน้องไปก่อนเลยเด้อเพิ่นว่าอันมันเผาว่าซั่นเผาอัน เพิ่นไปเอ่อ อำเภอครับพี่น้องไปอันอัน พาอัน ลูกพาเต้าไปซื้อกับข้าวทางใดแล้วเพิ่นเที่ยวกัน มื้อนี้บ่รอก็เด้อมาบ่บ่บ่เห็นไผเลยน้องเขากลับก่อนก็เด้ออ่ะ ก็อยู่กับข้าวโพดกับบ่รอสองคนนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยบ่พี่น้องพักงามๆเนาะ คืองามคืออันแท้ก็จะปลูกเนาะ จอดเป็นทางพี่น้อง กะ ไป คัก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 เด้ เนาะมันก็อันต้นนี้ อืม จะพักยังไงพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวมารอผ้าส้มข้าวโพดกันกันดู อ่ะพี่น้องเบิ่ง อ่าเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ข้าวโพดข้าวโพดคือเพิ่นว่าเนาะ โอ้ยเนาะนี่ล่ะอันปลูกได้ปลูกดีดีนี่เพิ่นปลูกงามครับปลูกได้ครับผักมีแต่ผักใหญ่ๆเบิ่งกันพี่น้องชมกัน อยู่อ่าเขาเรียกว่าห้วยแคนห้วยแคน เมื่อก่อนนี้เขาใส่น้องชายเพิ่นซื้ออันนี้ก็ซื้อเฟซพงห้วยแคนครับก็ตอนนี้เพิ่นอยู่เพิ่นละอยู่แถว อ่าแถวสุรินทร์หมดแล้วครับตอนนี้สงสัยคงสิหนีระเบิดแต่ละช่วงนี้ครับเพราะว่าบ้านเพิ่นก็ติดกับอ่า แถวประสบประสาทประเสริฐยังบ่จักคือกัน เห็นว่าอันอพยพไปอยู่ทางไหนแหละเห็นอัน ลงโพดเฟิดอยู่พี่น้องเบิ่งนำกันชมกัน ปลากระโพดพี่น้องเอ้ยแต่งาม เจ้าของกับบ่อยู่ซับเจ้าของข้าวโพดก็ดี มื้อนี้บ่รอก็ร้อยซะมันแล้วเนาะร้อยมาถ่ายคลิปเด้อครับเด้อบ่ได้ร้อยเอาเด้อ นี่ครับพี่น้องโอ้ยจะเป็นงามซะดิ เอ้ยนี่แหละก็จะว่ากันเพิ่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดงามไปเบิดเนาะพี่น้องบ่รอนะปลูกหยังก็เรียบร้อยเบิดเลย บ่งามเลยครับเสร็จเบิด <laughs> โอ้ นี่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 แน่นอนครับของอันหัวหน้าไกรศิลป์บ่สวนสวนนี่ ก็ เพิ่นก็มีเทิงลูกชายเพิ่นเทิงเอาตัวนี้เก็บไปเด้อครับนี่โอ้เก็บขายแหละ โอ้เพิ่นเก็บขายแล้วเก็บขายแล้ว โอ้แสดงว่ามันใช้มันกินได้แหละครับพี่น้องอืมอืมอืม อืมอืมนี่เพราะว่าแต่ละต้นมันมันบ่มีแล้วครับพี่น้องเพิ่นหักแล้วนี่ เออเนาะเพิ่นเก็บขายแล้วแต่ว่ามันคือบ่มีหมากปลายพี่น้องก็มีลูกเดียว อ้าวข้าวโพดยังคือต้นละต้นละต้นละหมากละหมากเนาะ มันคือบ่อันเป็นแบบหลายๆเนี่ยโอ้ยบ่รอว่าจะมาซื้อกัน ไปต้มสู่ยายเฒ่ากินอยู่บ้านครับวันนี้มากับน้องน้องเขาก็บ่อยู่ซ้ำ เขาอ่าไปผู้ใส่เอาสงสัยข้าวโพดไปส่งอันลูกค้าแม่นล่ะซั่นน่ะ เห็นว่าสิไปธุระพร้าวได้อ้ายว่าซั่นมามาฮอดตอนใดนี่ โอ้ก็เลยว่า จักประมาณครึ่งชั่วโมงหมดเลยเขาว่าโอ้บ่ทันแล้วล่ะอ้าย แต่ครึ่งชั่วโมงนี่น้องไปก่อนลูกเขาถ่าอยู่ว่าซั่นโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอาอันข้าวโพดไปส่งอันลูกค้า อืมเก็บไว้เลยแถวนี้ แถวนี้เก็บไว้เลยพี่น้องเก็บสุดแล้วครับนี่ เหลือแต่แต่ลำมัน มันคือมีลูกเดียวพักเดียวเนาะ อะไรปกติต้นหนึ่งนี่มันจะ โอ้ยังยังอยู่ครับกำลังเก็บอยู่ครึ่ง ครึ่งแถวอ่านี่มาหอดนี่ครับเก็บมาหอดนี่ นี่กำลังมาหอดนี่สุดนี่พอดีนี่ มีต่ออยู่ครับนี่ อ้าวแบบนี้มันกับ โอ้ แสดงสายพันธุ์แบบ อ่า เป็นแบบเป็นหน่วยต้นละหน่วยต้นละหน่วยครับต้นข้าวโพด ก็เขาว่าว่าไงนิ่นนิ่นผักเลยเนาะครับเนาะผักใหญ่ อยู่ดีซี่อ่า ถ้าแม่นว่าต้มขายก็ขับผักใหญ่เนี่ยพี่น้องก็ คือน่าจะสี่ฟักยี่สิบบาทนะครับอ่า อ่าเขาเรียกว่าสี่สี่ฟักเศร้า สี่สี่ลูกยี่สิบบาทเขาเอิ้นว่า โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง คักคักนี่นี่แหละบ่าวหล่ออัน สิได้กินต้มข้าวโพดกันมา สงสัยต้องเข้าไปบ้านเพิ่นนั่นแหละไปซื้อแล้วเพิ่นจะ เพื่อเพิ่นส่งเพิ่นเบิดเนาะ โอ้ยข้าวโพดอ่ะ ข้าวโพดอันนั้นนะครับข้าวโพดอ่ะ เนี่ยบ่กล้าเดี๋ยวมันมีหน่วยหนึงอยู่อ่ะเบิ่งเบิ่งบ่รอสิเปิดให้เบิ่ง อ้าว ต้องเอาแบบตัวที่มันแก่ๆนะจักหน่อยเดี๋ยวน่าจะเป็นอ่าข้าวโพดนะนะ อ่าแถวนี้เพิ่นเก็บนำนะครับแถวนี้ อ่าบ่หยังแล้วเดี๋ยวบ่รอบีมันตัวมันแก่ก่อน เปิดตัวนี้เอาผักบ่ใหญ่ไปเลยพี่น้องเอาเอาในให้พี่ให้น้องเบิ่ง จะข้าวก่อนข้าวโพดนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดอ่า อ่า เขาเขาคือเขาเนี่ย เหลืองเหลืองหรือ น่าจะเหลืองเนาะเบิ่งเบิ่งอะไร โอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวครับข้าวโพดอันนั้นข้าวเหนียวสีขาว สีขาวครับพี่น้องขออนุญาตเด้อน้องขออนุญาตเด้อพ่อใหญ่ ขออนุญาตเด้ออ่าลูกพี่อ่านายช่าง โอ้นี่ครับนี่นี่อัน ข้าวโพดอ่าอันนั้นข้าวเหนียว บ่เราก็เอาเจ๊เบิดก็ได้ตัว <coughs> จักหน่อยหนึงนี่อ่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งอ่ะ โอ้ในเต็มเลยครับกำลังพอดีงามเลยครับผม โอ้ยสีงามจังวะสีอัน ชมพูอย่างดี อ๋อนี่ครับโพดข้าวเหนียวครับ อืมเอาทำนี่แหละเดี๋ยวพอดีว่าอันไปอัน อันเอาของอันเพิ่นนี่เนาะเอาโทษอะไรเด้อครับเด้ออันบ่าวรออัน เปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกครับมันว่ามันเป็นข้าวโพดอิหยังเนาะวะ ป้าพี่น้องเบิ่ง สองแถว ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่แถวสี่แถวตัวนี้สองแถวครับ เพิ่นปลูกมันนำเลยครับพี่น้องเพิ่นนี่มันนำนี่เพิ่นโลกมันใหม่พอดีเลยเอามันออกปลูกข้าวโพด เพิ่นครับเถียงมา หญ้าหลายอ้อยน้ำหน่อยก็หลายพุ่นโอ้ ปลูกมันก็บ่ได้พอสิได้ดอกปีนี้ อันเศรษฐกิจก็จะเป็นจะได้เบิด <laughs> พี่น้องเอ้ยว่ะเบิ่ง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  คักคักคัก <laughs> นี่แหละเบิ่งนำกันชมกันพี่น้องมื้อนี้บ่รอกับ เอาอัน อันพุ่นหมุนเข้าป่าข้าวโพดเด้พี่น้องไอ้บ่รออัน ต้องเข้ามาลึกๆเลยจักหน่อย <laughs> โอ้ยอันซ้อนอันซ้อนเด้อันซ้อนผักมันนี่เนาะพี่น้อง โอ้คักคัก โอ้ยลูก มีแต่ลูกใหญ่ๆครับ เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ โอ้ย บ่ต้องห่วงเลย <laughs> แน่นอนแน่นอน อ่า โอ้ยพี่น้องเบิ่งโอ้คักคัก คักหลายคักหลาย อืมเบิ่ง สองขางเลยมีแต่งามๆนะพี่น้องข้าวโพดเขียวปุ๊บเลย แต่อันเห็นแล้วอันอันซ่อน โอ้เขาเขาห่มกันพี่น้อง <laughs> โอ้ยคักคักคัก โอ้คักพี่น้องเอ้ยเนาะ หมูหมูเด้อบ่าวโลหมูป่า หมูป่ากระโพด <laughs> พี่น้องเบิ่ง โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ยจะได้กะ คือเก่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเฮาเอ้ยมื้อนี้ ป้า มีแต่ผักใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง พี่ โอ้คักพี่น้องเอ้ย หลวงมาโอ้พี่ อ่ะจะได้กะ ขอขอบคุณคุณอะไรเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เข้ามาติดตามคลิปของบ่ลอกะ ขอให้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเฮาอยู่ดีมีแรงเบิดสู่ผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะก็ สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาที่พี่น้องเด้อกะมื้อนี้บ่รอก็ได้มาถ่าย คลิปอ่ามักข้าวโพดมักข้าวโพดอ่าอยู่ สวนหนองทรายครับแต่ว่าบ่อยู่แล้วครับเพิ่นเอาข้าวโพดไปส่งเขาแล้วมาบ่รอมาบ่ทัน ก็ว่าสิถามว่าเฮ็ดจังได๋คืองามแท้ปลูกใช้หยังแหน่หยังแหน่บ่รอ ว่าสิถามเพิ่นรายละเอียดเพิ่นก็บ่อยู่ครับครับพี่น้องก็อ่ะบ่เป็นหยังได้มีโอกาสจะได้ มาอีกรอบสองอยู่พี่น้องเพราะว่าอันสิได้มาอัน อีก อีกอีกแถวนี้ครับเพิ่นก็สิเก็บอยู่ครับพี่น้องได้บ่รอก็ถือโอกาสนัดเพิ่นมาพ้อกับเพิ่นอยู่ดอกบัดนี้บ่ผิดพลาดแล้วครับพี่น้องก็ มื้อนี้ก็เบิ่ง ข้าวโพดไปก่อนครับบ่รอไปก่อนเนาะพี่น้องครับ <laughs> นี่แหละน้ำไร่น้ำนาน้ำสวนนั่นแหละน้ำปลาน้ำดงบ้านเฮาพี่น้องก็ คือเก่าอีกพี่น้องมื้อนี้บ่รอกับสายเดียวเปรียวใจ <laughs> อาจจะได้กับกลับกลับสวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อใหญ่แม่ของเฮา บ๊ายบายเฮาโอ้คักๆพี่น้องคัก นี่เขาว่าของแท้ โพดโพดเนาะพี่น้องเนาะ โพดมันโพด มันโพดบอกกระโพดมันโพดนี่ว่ะ